สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่ง
นะครับ ขออนุญาตอย่างนี้คือ พวกเราชาวนาเนี่ยนะครับขายข้าวให้โรงสี
ประยุกต์หลัก ทฤษฎี
นะครับ
ใหม่
ซึ่ง
สองหมื่นหนึ่งครับ ไม่รวมอันนี้น้ำน่ะ
ซึ่งขาดทุนนะครับ แต่ทีนี้ผมผมผมแนะนำว่าแต่ละครัวเรือนเกษตรกรนะครับ
จัดที่ดินเป็นส่วน
เอ๋
ควรควรจะมีโรงสีขนาดเล็กนะครับ
สองหมื่นนี่ได้แค่ตัวนั้น
ขนาดนี้คืออะไร ก็คือหนึ่งหนึ่งนี่เราเราเก็บข้าวสารเราเก็บข้าวในรูปข้าวเปลือก
แต่เรามีนี้แล้วมาซื้อแต่นี้ได้ไหม
นะครับ แล้วถ้าถ้าจะขายก็มาแปรรูปนะครับ เอ่อหรือถ้าถ้าจะถ้าจะทานก็มาแปรรูปเขาเรียกว่าข้าวสีสดเคยได้ยินไหม ข้าวสีสด คือเดิมถ้าถ้าข้าวที่โรงสีเก็บไว้เนี่ยเขาจะเก็บไว้ในรูปข้าวสารถูกไหมครับ เก็บในรูปข้าวสารแล้วก็ต้องใส่ สารกันมอดอ่า ซึ่งนั้นนั่นก็คือมันไม่ใช่อินทรีย์ละมันมันมันเติมสารเคมีเข้าไป ทีนี้ถ้าถ้าพวกเราตัดวงจรจากโรงสีใหญ่เนี่ยมาเป็นโรงสีในคุ้มหรือในครัวเรือนตัวเองแบบนี้นะครับกลุ่มเล็กๆก็ได้ลักษณะแบบนี้ มันเพิ่มภาวะการพึ่งพาตัวเองแล้วก็แตกลายผลิตภัณฑ์ แตกลายผลิตภัณฑ์ออกไปหลายส่วนเลยนะครับ ขายถ้าเราไม่ขายก็จะเอาเอาเอาสิ่งสิ่งที่ได้จากโรงสีเนี่ย ไปใช้เป็นเป็นวัสดุอื่นในด้านด้านอื่นนะครับ มีแกลบมีรำ รำแก่รำอ่อนถูกไหม มีข้าวข้าวเปลือกมีข้าวปลาย นะครับ มีข้าวปลายข้าวหักเราตัดแยกแล้วไปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้พูดเรื่องข้าวคั่วก็มีข้าวคั่วด้วยนะครับ เมื่อกี้น้องต้นตาลพูดว่า เอาข้าวมาทำข้าวคั่วขายนี่รายได้ไร่ละหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาท เพราะว่าเราไม่ได้ขายข้าวโดยตรงแต่เราแปรรูปผลิตภัณฑ์ไปขายในสิ่งที่ตลาดต้องการ แล้วก็แสดงว่าเราต้องคุมคุณภาพได้ด้วยนะครับหมายถึงว่าเขาต้องเชื่อมั่นในในยี่ห้อเรานะครับ ในในในผลิตภัณฑ์เรานี่นี่นี่ฝากเป็นข้อข้อคิดนะครับ ราคานี้เท่าไหร่นะ
อ่าสองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งมีอะไรเพิ่มอีกอ่ะส่งไมค์ต่อเลยอ่ะ
สองหมื่นหนึ่งมีอันนี้ด้วยไหม ไม่น่าใช่
รวมเบ็ดเสร็จครับนี่ครับสองหมื่น
โอ้ ถูกเลย
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับ
โคกหนองนาเน้นดินน้ำ
ผมซื้อเนี่ยวันนั้นสองหมื่นนะ
สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง เพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล
ถือว่า ตัดปัญหาเรื่องน้ำนะครับเกษตรกรถ้ามีน้ำเนี่ย ผมว่าความยากจนบ่มี
ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล